สวัสดีครับ เป็นต่อนิวมิตซูครับผม
สวัสดีครับ ลองนิวมิตซูครับ
วันนี้เราไปไหนดีครับคุณลอง
ได้ข่าวว่ามีแลนด์มาร์คเปิดใหม่
เป็นสกายวอล์กชื่อควนหลนฮิว
เป็นที่เที่ยวนะครับก็คือสไตล์ธรรมชาติชมวิวอะไรพวกนี้ครับรับบรรยากาศธรรมชาติ
ก็ยังไม่เปิดทำการแต่เขาให้เราไปออกรายการเป็นที่แรก
อ่า ได้รับเกียรติตรงนี้นะครับได้ไปถ่ายทำก่อนนะครับ
ใช่ เราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆและอีกที่หนึ่งเราไปที่ไหนดีครับรู้สึกว่าจะมีคาเฟ่อยู่แถวๆนั้น
อ่าเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ด้วยนะครับก็เลยคาเฟ่ปันสุขใช่ไหมพี่ต่อ
ใช่ครับคาเฟ่ปันสุขครับ
ครับ
วันนี้ความสนุกจะมีมากมายขนาดไหนเดี๋ยวเชิญชมกันครับผม
ครับผม
ไปครับ เฮ้ยคุณลง
ครับ
รถคันนี้เห็นว่ามันมีระบบฟอกอากาศภายในรถด้วยครับ
ใช่พี่ดอก ตอนนี้มันจะมีระบบนาโนอินะครับก็คือมีระบบฟอกอากาศก็คือช่วยทำให้อากาศที่ออกจากในช่องแอร์พวกเนี้ยก็คือมีความสะอาดก็คือผ่านการฆ่าเชื้อโรคตรงเนี้ย
มัน
ก็คือมันสมมติว่าถ้าคนเขาเรียกว่าเป็นภูมิแพ้อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อ่าเหมือนผมเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย
ก็ อ่า
เพราะมันก็ทำให้ผมรู้สึก
คือ ใช่คือ
สดชื่นขึ้นเออไม่ใช่ว่าสดชื่นขึ้นสิอากาศที่ผมได้รับมามันก็คือ
ถูกต้องครับพี่ต่อ
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ก็คือมันจะช่วยให้อากาศที่ออกมาเนี่ยมีความสะอาดนะครับไม่ไม่ก็จะไม่ไม่ปะปนกับแบคทีเรียที่ออกมาที่เราสูดเข้าไป
อืมครับมันมันอยู่มันติดตั้งอยู่ตรงไหนครับลอง
อันนี้อยู่อยู่ด้านในครับตรง
อ๋อ
อ่าก่อนที่อากาศจะออกมามันจะมีระบบกรองออกมา
ใช่ใช่อันใช่อันนี้เปล่าครับ
อ่าก็จะมีสัญลักษณ์โชว์อยู่ที่ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยคือสัญลักษณ์นาโนอีกก็คือตอนนี้ระบบกำลังทำงานนะครับ
อ๋อ
อันนี้เรา
ก็คือเปิดแอร์ปุ๊บก็มันก็ทำงานตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคโอเค
ทำงานโดยอัตโนมัติเลย
มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับผมมาตามทางจากทีพีเอส พาเข้าป่าครับหลง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะบอกเส้นทาง
เมื่อกี้ถาม ชาวสวน
ชาวสวนที่ผ่านไป
เขาเพิ่งเก็บยางเสร็จพอดีมันต้องเข้าอีกทางหนึ่งต้องออกไปถนนใหญ่นะครับ
โอเค
อันนี้เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราแล้วป่ะตอน
ใช่ใช่เราออกไปกัน
ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง เข้าเส้นทางของขึ้นเขาบนควนหลุนฮิวนะครับเราก็เจอสภาพถนนค่อนข้างที่จะคิดว่าต้องใช้ เกียร์โฟร์ดีกว่านะครับ เป็น สี่ เอช แอล ซี นะครับตัวนี้ โอเคใช้ประโยชน์จากมันสักหน่อย เรียบร้อยเราก็ลุยกันเลย
ถึงแล้วควนหลนฮิววิวสามร้อยหกสิบองศา ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่วิทยาซึ่งบังเอิญมากเลยแกเป็นลูกค้าเก่าของ ออกรถไปกับบริษัทนิวมิตซูด้วยนะครับตอนนี้ต้องขอสวัสดีพี่วิทยานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วิทยาเอ่อเล่าประวัติความเป็นมาพี่วิทยาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ของ
อ่าหมู่ที่สี่ตำบลสะท้อนบ้านท่าคลองครับ
หมู่ที่สี่ อ๋อมันเป็นยังไงครับพี่ตรงนี้
ครับ ครับสมัยก่อนนะครับก็ทางกับผมนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะท้อนซึ่งเป็นคนที่หมู่บ้านที่นี้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
ครับก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มสันกลาคีรีออฟโรด
ครับ
นะครับคือไปเที่ยวไปเที่ยวมาทั่วที่อื่นก็เห็น
อืม
อ่าสิ่ง สิ่งแปลกๆหรือว่าที่ท่องเที่ยวที่อื่นมา
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าทำยังไงในหมู่บ้านของเราให้มีที่ท่องเที่ยวขึ้นมา
อืม
ครับก็เลยขี่รถขึ้นมาเที่ยวนะครับที่บนควนหลนนะครับแต่ก่อนนี้ก็
อืม
มาครั้งแรกๆนะครับเขา โค่นยางตรงไหนนะครับเพื่อจะให้เห็นพื้นที่เราก็เข้าไปกางเต็นท์ตรงนั้นนอนกันตรงนั้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าทำยังไงเพื่อจะหาที่ให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นมาตรงนี้ให้ได้ นะครับ
อืม
ก็เลยไปขอก็เลยได้จุดตรงนี้ว่ามันเหมาะสมแล้ว
ครับ
ก็เลยขอที่ดินของลุงครับซึ่งเป็นลุงของผม
อืม
นะครับก็เลยขอที่ดินของลุงก็ได้จำนวนสี่ไร่
ครับ
นะครับเพื่อจะให้เป็นที่สาธารณประโยชน์
เห็นว่าได้ยินมาว่าพี่บอกว่าเร็วๆนี้ จะมีเปิดขึ้นมาให้คนมาพักวันไหนครับพี่
ครับ ครับในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้
ครับ
นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหกนะครับสิบ สิบวันสิบคืนตรงนี้นะครับเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวได้มากางเต็นท์นอนกัน
อ่า อืม
นะครับตรงนี้
ซึ่งบรรยากาศที่ดีที่สุดของที่นี่ก็คือ
ครับ คือไอในสิบวันนี้นะครับก็เหมือนกับเปิดทดลองใช้
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า เพราะว่าตอนตอนนี้เมื่อเมื่อเมื่อเราเปิดทดลองใช้สิบวันนี้แล้วให้คนได้มาดูกันแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เลยก็จะจะปิดต่อครับ
อ๋อ
ครับปิดต่อแล้วก็จะ ทำถนนลาดยางนะครับจากข้างล่างขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ก็คือจากสายธรรมชาติก็ช่วงหลังสงกรานต์วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยก็มากางเต็นท์
ใช่ กางเต็นท์
ชมทะเลหมอกตอนเช้า
ครับ
ซึ่งสวยงามที่สุด
ใช่
ในช่วงต้องเป็นช่วงเช้า
ช่วงเช้า
ก็เลยต้องมากางเต็นท์แต่ก็คือจะมีกิจกรรม
ครับ ใช่
ดนตรีโฟกซองอะไรพวกนี้
ครับ
ในช่วงนั้นนะครับ
ในช่วงนั้น ครับแล้วถ้าว่าเกิดว่าสายออฟโรดนะครับก็มีถนนนะครับลงอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ อ๋อตัวนี้ก็
นะครับเป็นเส้นทางออฟโรดไว้สำหรับ
เป็นเป็นทางออฟเลย
ขับสี่
ออฟโรดโดยเฉพาะเลย
ออฟโรดโดยเฉพาะ
ก็คือทางเมื่อกี้ที่ผมขึ้นมาเนี่ยต่อไปพี่จะลาดยางให้ละ
ครับ อ่า จะลาดยางแล้ว
อ๋อก็คือส่วนหนึ่งก็คือสำหรับคนที่รถเก๋งรถเก๋งขึ้นได้
ครับ อ่าถ้าคอ รถเก๋งขึ้นได้
ส่วนฝั่งนี้
แต่ว่าคอธรรมชาติคอออฟโรดนะครับอยากชมธรรมชาตินะครับขี่รถเข้าไปในป่านั้น
อ่า ก็ลงไปทางนี้ โอเคงั้นเดี๋ยว
ผ่านสวนยาง
ผม ขากลับเดี๋ยวผมอยากลองออฟโรดดู
ได้
เนาะ
ครับได้
ยังไงวันนี้ก็ทางบริษัทนิวมิตซูก็ขอบคุณพี่วิทยามากนะครับที่สละเวลามาให้พวกผมได้มารีวิว
ครับ
สถานที่ที่กำลังจะเปิดเป็นสายธรรมชาตินะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับพี่
ควนหลุนฮิวครับ
โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่วิทยามากนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม ไปชมบรรยากาศกัน ตอนนี้เรามาถึงทริปที่สองของวันนะครับ กับร้านปันสุขครับ
ครับ
นะครับ กับในช่วง
ร้านนี้ต้องกดไลค์
ครับเรามาพบกับเจ้าของร้านปันสุขพี่ก้องนะครับ สวัสดีครับพี่ก้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำร้านของพี่หน่อยครับ
ได้ครับ ก็ร้านนะครับชื่อร้านป้าปันสุขครับคาเฟ่นะครับ ที่ตั้งก็อยู่ที่อำเภอนาทวีนะครับหาไม่ยากครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยอยู่ใกล้กับพิกัดก็ใกล้กับ ศาลจังหวัดนาทวีนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มครับ
โอเค พี่ช่วยแนะนำโปรโมชั่นดีๆให้กับทางคนที่ชมอยู่ทางช่อง newmitsu Channel หน่อยครับผม
ได้นะครับยินดีครับสำหรับผู้ที่รับชม New Mitsu นะฮะ Channel นะฮะมีส่วนลดพิเศษได้ทันทีเลยนะครับ
Channel ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับแล้วก็อย่าลืมครับซื้อรถมิตซูบิชิต้องซื้อที่นิวมิตซูหาดใหญ่ครับ
โอเค ขอบคุณพี่ก้องมากครับ
สุดยอดมาก
ครับผมครับ
เดี๋ยววันนี้ผมผมจะเข้าไปทานอาหารแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ว่า
ได้
รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณ
ยินดีครับยินดีเลยครับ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 
ครับผมมากครับ
ตอนนี้เราต้องสแกนก่อนนะฮะ
ครับช่วงนี้โควิดระบาดนะครับเอ่อทุกคนอย่ากาดตกกันนะครับ
โควิดนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านปันสุขยินดีต้อนรับนะคะ
ครับโอเคตอนนี้อาหาร signature ของทางร้านที่ทางร้านแนะนำมาเสิร์ฟครบแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยรีวิวให้ผมหน่อยว่าอันนี้คืออันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสปาเกตตี้เครื่องแกงใต้นะคะเราจะใช้เครื่องแกงผัดกับเส้นสปาเกตตี้ค่ะ
อืม อื
เครื่องแกงใต้ของเรานี่แหละค่ะ
ม
คือคือเครื่องแกงใต้ก็รู้รู้กันอยู่นะ
ใช่แต่ว่ามัน
ค่ะใช่
รสเด็ดเข้มข้น
มันอยู่มันเป็นอยู่ในสปาเกตตี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะแบบไม่มันเอาสองอย่างมารวมกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนอันเนี้ยครับพี่
ตัวนี้จะเป็นข้าวผัดโป๊แตกปันสุขนะคะเป็นข้าวผัดโป๊แตกที่รวบรวม
อืม
รสชาติหลายๆรสชาติมารวมกัน
อืม
อ
ค่ะ
ืม
ก็แต่งหน้าได้น่ากินมาก
เป็น signature ของร้านค่ะ
ครับอันนี้เป็น
ครับ
ค่ะ
signature ที่แนะนำ
ใช่ค่ะ
สวยเหมือนไม่ไม่อยากจะกินเลย
ใช่แต่งมา
ค่ะ
<laughs> กลัว
แล้วก็อันนี้ไหมครับ
ตัวนี้จะเป็นบะหมี่ปันสุกจะเป็นเส้นมาม่านะคะต้มยำที่เข้มข้น
อื
ค่ะรสชาติออกมาจากทางร้านเลย
ม เป็นสูตรของทางร้านก็คือ
เป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะ
น้ำซุปอะไรพวกนี้จะเป็นสูตร
ค่ะปรุงเองหมดเลยค่ะ
โอเคแล้วผมสองคนจะทานหมดไหมเนี่ยอ๋อที่เหลือก็เป็น appetizer
ค่ะใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล
อื
ผักโขมอบชีส
ม ได
ปีกไก่ทอดน้ำปลาแล้วก็ขนมปังชีส
้ ครับ
ปูอัดค่ะ
โอเค
ค่ะ ตัวนี้มันจะคล้ายๆพิซซ่าแต่เราใช้แป้งขนมปังแทน
ได้
ก็จะให้ความนุ่มนวลกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ ได้โอเคตอนนี้อาหาร signature มาครบแล้วกันเดี๋ยวพวกผมสองคนขอทานชิมรสชาติก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงเมนูของหวานนะครับทางร้าน อาเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรให้เราเป็นพิเศษ
อ่ะฮะ
เอ่อในเป็น signature ของร้านเป็น honey toast mix ผลไม้รวม
ครับ
special อีก
นี่
นะครับตรงนี้ก็คือทางร้าน จัดสรรมาให้เราเดี๋ยวลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
เป็นพิเศษ ครับ ครับ
ครับผมวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับหนึ่งวันกับทริปที่อำเภอนาทวีวันนี้อยากจะ
ครับ
ขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่วิทยานะครับที่อำนวยความสะดวกให้เราในการไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ตำบลสะท้อน
ครับ
นะครับกับสถานที่ที่ชื่อว่า
ควนรนฮิลครับผม
ควนหล่นฮิลนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณร้านอาหาร
อ่า
ปันสุข
สุข
ขับ คาเฟ่นะครับสำหรับอาหารอร่อยๆในวันนี้นะครับ
ครับผม
อยากจะบอกว่าอาหารถูกอร่อยมีอยู่จริงครับที่นี่เลยครับร้านอาหารปันสุขขับคาเฟ่ วันนี้พวกผมก็สองคนก็ขอขอบคุณ
ครับ
ผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง newmitsu Channel นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ